ห้าเรื่องจริงของสามพี่น้องจูนแจนจีนหนึ่งที่มาชื่อของแต่ละคนเจ๊จูนเกิดเดือนมิถุนาเลยได้ชื่อว่าจูน แต่เจนนี่ก็เกิดเดือนมิถุนาเหมือนกัน
อืม ชื่อจูนใช้ไปแล้วชื่อแจนแล้วกัน
เคเดียวจะไม่มีเหตุผลอะไรเลยละ
ชื่อแจนเพราะชื่อจูนใช้ไปแล้ว
ส่วนจีนเกิดมาหน้าหมวยมากมาเลยตั้งชื่อให้ว่าจีนสองส่วนสูงของแต่ละคน เราสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเจจูนสูงขึ้นมาหน่อยประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสองส่วนจีนน่าจะประมาณห้าร้อยเมตร ส่วนน้ำหนักของแต่ละคน สามเมื่อป้าทำอาหาร
จูนแจนจีนมากินข้าวเร็ว
เจจูนกดสั่งอาหารทันที จีนกินขนมประทังชีวิต
ออกมากินข้าวปลาเดี๋ยวนี้นะ
ส่วนเรา
เติมด้วยนะเจนนี่มีเหลืออีกเยอะเลยล่ะ
ยอมทนกินเพราะไม่อยากเสียตังค์ซื้อข้าวสี่ความสัมพันธ์กับเมเดนเจจูนความสัมพันธ์แบบแม่ลูกไฮโซ กินหรูอยู่แบบราชา จีนความสัมพันธ์แบบหน่วยรบพิเศษ
โอ้ฮุบโอ้
ฝึกเมเดนทุกวันอย่างกับเป็นหมาทหาร ส่วนเรา หยุดมาขี้ที่ห้องนี้สักที
ความสัมพันธ์แบบห้องน้ำ
ห้าเสียงจริงของแต่ละคนเป็นยังไงมาดูกัน <coughs> ข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag
กรอบอร่อยเคี้ยวเพลิน ถุงใหญ่ให้คุ้มจุใจ
มีสามรสชาติ
มาได้ยังไงเนี่ย ไป
ไป
ไปตาม
ตามได้
ตามได้
ได้เลยตอน
เลยตอนนี้
เลยตอน
นี้
ใครอยากถามอะไรเกี่ยวกับพวกเราอีกคอมเมนต์เลย